เปิดสีหน้าน้องเดมี่หลังได้เจอนางเอกสาวคนสวยพี่ญาญ่าอุรัสยา กลายเป็นขวัญใจพี่ป้านาอาไปแล้วสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวแมทธิวดีนลิเดียสรันรัตน์ดีน ขวัญใจของใครหลายๆคนที่มีดวงตากลมโต ขนตางอนปากเป็นกระจับที่ดูยังไงก็เหมือนกับตุ๊กตาจริงๆน้องเดมี่ขึ้นแท่นเป็นพี่สาวหลังแม่ลิเดียคลอดลูกชายคนที่สามน้องดีออน และทางด้านลิเดียก็มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักๆของพี่น้องทั้งสามคนอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านลิเดียโพสต์คลิปน้องเดมี่ญาญ่าอรัสยา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะกลมเกลียวกันสุดๆ เพราะรูปที่ออกมากอดกันตลอด แต่เอซูมดูใกล้ๆสีหน้าของ น้องเดมี่ไม่สู้ดีนักงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรักหรือไม่รักพี่สาวคนสวยกันแน่